ดูดิครับ ดูดิครับ
ไอ้อะไอ้ที่ปิงเกาะข้าอ่ะเพื่อนที่ที่เราแยกแยกกันไปกัน
ดูดิครับ
ที่ผมอยากจะพาไปผมเคยไปครั้งครั้งนึงเข้ากระโจมเคยไปยัง
นี่ที่ผมต้นพึ่งตอนนี้เรากำลังมาที่
ส่วนพึ่งผมไม่ค่อยได้เที่ยว ไกลต้อง ไกลเลย
ที่นี่กันครับ
ส่วน นี่เลยแบบเดียวกันเลย
นะดู
เวเดียวกันเลย
ดู อะไรอ่ะพี่ ดูบรรยากาศ
เวเดียวกันเลย
ดูดิครับโอ้โห
เชื่อไหมว่าผมขับรถเครื่องขึ้นเนี่ยเขาให้ขับรถเครื่องขึ้นกันเลยนะ
โอ้แล้วดูวิวดิทุกคน
แล้ว แล้วรถเครื่องพวกที่เจ็ดสิบพวกไอ้แบบรถคลาสสิกอยู่เมื่อก่อนนะ เออนั่นแหละ ขับรถข้ามไปเกาะข้าเลย ปิงเกาะข้า เกาะข้าขับรถเกาะข้าไอ้เหี้ย
นี่แค่ basic นะเนี่ย
เป็นล้อมอ๋ออ่ะเออ
นี่แค่ basic
นานๆไปท่วมเนี่ย
เนี่ยก็บอกแล้วเนี่ยเห็นไหมครึ่งล้อแล้วน้ำอ่ะเนี่ย
ดูทางดิ
นี่กดกล้องเลยใช่ป่ะ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวโดนหน้าอีกที
สุดขอบประเทศไทยครับ
ดูหน้านี่แต่กูบอกแล้วโอ้ยแอ่ง
สุดกันกันกันสั้น
แอ่งนี้ไม่มีน้ำเออโชคดีไปเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วก็แอ่งเนี้ยจบน้ำหมด
ใช่อ่ะ
รถอ่ะ
ช้างอยู่ใสช้างอยู่ใส
นั้นหนังไม่รู้
ยอดเนี่ยแอ่งเนี้ยมึง
ผมแหลก
เนี่ยนี่ก็รถเก๋งก็แพ้เข้ามาเนี่ยรถรถก็เป็นน้ำ
อะไรนะต้องอะไรนะ ต้องอะไรนะเอ็นอะไร
เอ็น ไอ ซี เอ็นไอซี
เอ็น ไอ ซีเอ็น ไอ ซี ครับ on tour ครับทั่วประเทศไทย ชีวิตใช้ชีวิตนะ
เฮ้ย ได้ไปหรือเปล่า
ฮะ
ได้ไปหรือเปล่า
โอ้โหโมเดลมหาเยี่ย
โอ้โหพาจัด
โอ้ จบจัด
เออ
จบ
เรือต้องไปบอสเนี่ย
อ๋อ
ท่านประธาน
ก็เออหมาผมเดียวไม่ใหญ่
เรื่องกินเรื่องเยี่ยวเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันครับผม
อะ
ไอ้เหี้ยลืมป้ายได้เฮ้ยไม่เป็นไรเดินเอาแค่เนินนุ่มพอเนินล่าง
โอ้เนินช้างศึกพี่ ชื่อเนินช้างศึก
อืมไม่เชื่อ
อย่างนี้
ใคร ลากแกป่ะ อ๋อพี่แบงค์อะ คิดถึงนะ คิดถึงสุดๆเลย